ทริปฮาบิน
ท่าเดท่าเดวเนี่ย
<laughs> เจ้าคนอาเซิน
อัน เป็นหยังต้องไปเมือเส้นฟอน ถ้าเสาซ้ำได้บ่เสาซ้ำเราจะไปนำวะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยไปฮาบินนำ พวกกูว่าค้านปากมันว่ามันที่ไปพวกกูว่าไปโอเคแต่ว่าเส้นน่ะมีฟ้อนเดี๋ยวนี้วันที่22ต้องเลื่อนไป23เดี๋ยวว่าบ่ได้จองปียนต์เบิดแล้วมีแต่คันลูกอีไปกะจองวันที่21นำกัน คันซันก็เมียง ให้มามากับเอ็นนี่ไปซะเส้นขาฟ้อน
เสื้อนะเสื้อขาด
อีตุ่นเท้าอะนะ
เสื้อครับ
อาจารย์น่ะนะสั่งเครื่องมาละเป็นไส้เดียวกันหมด
เออ
เหลือแต่ใส่เบอร์
เสื้อแอลลอย
เสื้อแอลร้อยเดี๋ยวนี้ผู้บาแล้วผู้บาไปซื้อตัวไม้หมอต้องคือหมู่สั้นบ่ยอมกับอีนุ่งแอลลอยอยู่หั่นแหละ
คนเก่า
ต้องตอบจะได้
ตอนนี้ยังไม่ได้บิน <laughs> ผมเบ ผมเบ สาวผมเท่าไหร่ก็ บ่จักแสนสาวผม
อยู่บ้านหันแสนกี่ มาเวียงจันทน์500 บาทอัปเกรดหน่อยนึง
แต่ว่าอยู่บ่ฮอด
ยังไม่ทันบินฮอดใส่เรือ
ที่ ผมเบ
มัน
แอปอะนะ แขวมันอาจจะเด็กแล้วซบกูเนี่ยจืดขึ้นอีก
กินยังดี
ใส่ก็
บ่มี อยู่จีนเขา
สังเกตก่อนหมา
บ่กินไส้กรอก มีแต่แซนด์วิช
มี น่าจะมี
กินได้นะ
ตามมือตาม ดีดีมันมีอันนี้ใจได้
เอียนเงินสั่นกระเป๋าซะแนวนี่กับเงินซะสิจกเห็น
อีผู้บ่มี
อี
อีอ้างอย่างนี้มาเอาเครื่องมายัดใส่กระเป๋ากูแบบ เอากระเป๋าใหญ่น่ะปากเลย
อะไรอีอ้างมันบอกอัน14หยวนแล้วมันเอาอัน15หยวน
มันมียาสุยแก้วแล้ว
ก็มีแล้วก็เอา14หยวนไปปิดสัง
หนัก
เอา
กระลื่นกันกระลื่นกันหยวนเดียว เนาะ
โบกับความหมายมันคือบ่ไตรตร
ใครที่กำลังมาจีน ทำ อย่างก็ Arrival Card ออนไลน์มาเลยนะ เพราะว่า สะดวกมาก ไวมาก ไม่ต้องเขียนอะไรเลย โซบาร์โค้ดแล้วก็เดินผ่านเข้ามาเลยจ้า
ลงยนต์ไป
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่
-2 องศา ที่สนามบิน Shanghai
องศา เบิ่งองศาดูคิดใส่องศาดู
พวกกูบ่มี
เอา
นะ
-1
กุ้นนะ
ฟ้า
ไปทาง เมน เฮ้ยเฮ้ยเอามือแต่มันมืนหมดเนาะ ถุงมือไปยูโร
มึงก็จะได้เหยียบอันสีขาวหัน
เอามึงมันกว้างเดี๋ยวกูขาสั้นพอดีกูเหยียบปุ๊บ อย่าเขาปั่น
บ่ค่อยกะลึ่งเด้ไปค่อยกะลึ่ง
มาทานข้าวกันครับ
ก็น่าได้
我有อีกไอ
อันนี้คืออย่างอันนี้คืออย่าง
เหลียงฝุ่น
เลี้ยงเฟิน
Day 2 Harbin สุดวันนี้ fit check fit check fit check
แบบนี้มันเนาะ
แม่เอาอย่างอาจับให้คน <laughs> นี่มึงเห็นบ่เห็นมาตก
คนตุ้ยตุ้ยอย่างเงี้ยก่อน เลย
เอาอันปังๆเด้อันเมื่อวานนี่นี่นี่โหผ่านก่อน
เจ้าให้มันหายตอนกลางเว้น
อย่างก็เข้ามาเบิ้ง snowman ว่ะ ตามคุณแพนกวินไปสองท่านนะครับ เป็นยังไงเฮ้ย เย็นอยู่ว่ะมื้อนี้ รอดบ่ ไปทางใดแหละ
กูก็ว่า
แต่แพนกวินตัวจริง
อย่างก็ว่าแต่
แพนกวินตัวจริงมาแล้วค่ะ
แบบบ่ไม่มีลมเข้าหน้าเข้าตัวเลย อีเกียจะมีหัวเลย โคตรเย็น ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 18 องศา ไหวไหมเธอ
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวนี้สูงรู้สึกว่า ปากแห้ง
แบบเจอไปเลย
แล้วมึงเสริมดังด้วยเป็นยังไง
เสริม
แล้วรู้สึกยังไงเสริมดัง
สูบ
คือที่
เข้าบ่ได้
คือมันที่ทะลุออกมาแหละ
การมาถ่ายลงนอนคือไอ้ Partee_v เลย
ไปโรงนอน
เออ ສາມສາວ. Snow town, everyone look. ເຂົ້າແລງຂອງเฮา ຊູຟານ.
ກິນບໍ່ໄດ້ຕ້ອງສົ່ງຈາກ
<laughs>
ນັ່ງກາງ ໂອ້ ນັ່ງກາງ.
ຄັນຂີ່ນຳພີ່ຈິດຕ້ອງນັ່ງກາງ.
โอ้ย แม่งโคตรเหนื่อยเลย อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว ทำไมต้องมาตกระกำลำบาก โอ้โห มาดายย่าทำไมเนี่ย โอ้ย ถามไปเหอะ
ວ້າວ.
ຝົນຕົກຂະໜາດນັ້ນ ເຊບໂພດດຽວນີ້ນະ.
ລາເຮົາ
ເພາະວ່າຖ້າສົມມຸດວ່າເຈົ້າຍັງຮຽນອີກ ຈົບຊັ້ນສູງສາຍໄຟຟ້າ
ຈະມາຣີວິວຫ້ອງນອນໂຮງແຮມ.
ສາຍໄຟຟ້າ ສາຍ
ຊຸດສີມ່ວງອີກແລ້ວ.
ມັນຈະເປັນພວກບໍລິຫານທຸລະກິດການຕະຫຼາດ ພວກປະຊາຍາ ພວກພາສາຈີນຊີ້ນະ ມັນຄົນລະ.
Good morning. Wow. Room so good. So bright. Bye bye, our dream house. See you. See you next time. ບໍ່ມາອີກແລ້ວ. ອອກມາຮອດ 20 ນາທີລະ ລືມສາກ Apple Watch <laughs> ໄດ້ກັບມາເອົາຄືນຈ້າ. ເກືອບລືມ ເກືອບລືມໂມງຂອງฉัນ.
ມາພົບກັບຄົນທີ່ແບບມັນ
ອຸຟ ຕອນນີ້ອາກາດລົບ 19 ອົງສາ. Last day in Harbin.
ตอนนี้เรามาฮอดที่โบสถ์ก่อนกลับฮาบินหนาวบ่เฮ้ย ลึงแล้วว่ะ
ชิวๆค่ะ
ต้องให้กับโบสถ์นะ
fit check fit check
โบสถ์นี้คนหลายตลอด <coughs> เรื่องอากาศติดลบแล้วเนาะเอาผัวอยู่นี่เลยบ่
ได้ มันบ่เป็นปัญหาคะแนนได้ปู
<laughs> ผัวลูกดกนะเออ ไปกับแต่งดอกเออเขามีแต่นอน <laughs> ค่ายล่วงได้ดี มาฮานมือแรกแล้วก็ฮานมือกับร้านเก่าร้านเดิม
มันเป็นของพื้นหรือว่าเป็นเส้นไง แบบก็เขาไม่มีพริกก้นเนี่ยมันบอกของเขาอยู่นี่มันบ่มี
อืมฮ้อน
อ๋อ
งูน่าแซ่บอันนี้นะ
เต้าหู้
แต่ว่ามันเวอร์
มันคือที่มันตึงเพื่อนทางซื้อเนาะ
ถ้าอยู่รวมเลยหนึ่งสองสาม
Fit check fit check
ว้าว พี่เช็คพี่เช็ค
Fit check
งาม
งามเจ๊
กลับแล้วนี่เหม็นหนาวซะเนาะ
โอ้ย อันนี้ก็บ่เอาละเด้อทีม
หัวนี่
ฮอดเดินบิดแล้วไหม จักมือก่อน
10 มื้อ
เกามือนี่
เก้ามื้อ
เกามือเหม็นหนาวเนาะผิวกับบุแตก ซบแตกบ่
ใส่บนเก่า
<laughs> มาไฮฟู อากาศก็ยัง ควันออกปาก ตอนนี้สนามบินเนาะกำลังกลับไปจะไปแวะ Shanghai ก่อนหนึ่งคืนแล้วเราค่อยบินกลับลาวไปต่อไป See you
โอ้อยู่ใส่ละ
อยู่นี่เด้ <laughs> ตื่นแล้ววะ
ตื่นเด้อตื่นเด้อ
เป็นยังไงสาวกระเป๋ารอดปลอดภัยแล้ว <laughs>
กูยังอีก2 ขีดสินะ
เออของแก้วโซ่2จุด
See you Shanghai ซาจีอร่อยไหม
Fit check fit check อร่อยที่สุด
ຊາມຶງນະຢູ່ໃສ?
เบิดแล้ว
มาเที่ยว Shanghai 2 มื้อ 1 คืน
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
ฝนตก โอเค จบ มื้อนี้กลับก่อนจ้า ฝนตกจ้า
เนาะ หั่นแหละ เจ็บหัวเลย เฮ็ดเวียกแล้วมาอีก
Goodbye. See you. Finish this trip. Bye.